สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pop อ่ะ
Channel ปั๊บ Channel ปั๊บครับ Channel ป๊อปจ้า
วันนี้เรา จะพาทุกคน ไปดู
ไป
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเบื้องหลังอะเนาะ
อีกแล้ว
uncut
อีกแล้ว
การทำผลงานใหม่ในครั้งนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น Vlog Day เหมือนเดิม
อือหือ
ก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำอะไรบ้าง ไปให้ดู moment อะไรบ้าง ก็เราติดตามในคลิปนี้ได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ในห้องพักแล้วนะคะ ใหญ่โตกว้างขวางสุด
แต่ตัวห้องหลังสุด
ๆ อืม ก็คือกระจกรอบห้อง
ก็คือนี่เลย
ใช่
ก็คือนี่เลย
เตียงก็คือใหญ่ นุ่มไหมลองเทสดูสิ
นุ่มอยู่
ได้อยู่อืม
ได้
นะจ๊ะ คือแบบใหญ่โตเวอร์มาก เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะทุกคน มันดูน่าจะมีอะไรสนุกสนุก สูตร เอ๊ะ ในตู้ อ๋อ นี่ไงตู้เสื้อผ้านี้มี
อะไรนะอ๋อมีอะไรใช่ไหม
อืม
ก็ว่าต้องมีอะไร
อืม กระจก ห้องน้ำก็คือกว้างขวางใหญ่โต มีโซนอาบน้ำยืนแล้วก็มี อ่าง อ่างเอาไว้แช่สำหรับเราคืนนี้ จากุซซี่เอ่ยใจ
แช่แบบใด
แช่แบบ ฉ่ำชา
ชาม
ตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยวเตรียมชุดกันนะคะทุกคนรีดเสื้อผ้าก่อน นี่ ธีมวันนี้จะเป็น feel แบบ
นครไทยแอร์
ใช่ นักบิน ชุดนักบินทั้งคู่ feel แบบว่า ลงเครื่องมาแล้วมาพักโรงแรมแล้วก็แบบด้วยความแบบเลี่ยนงุนไม่ไหวก็ต้องจัด feel เดย์ อันนี้เดี๋ยวเปิดน้ำเอาไว้ในอ่าง เสร็จแล้วเดี๋ยวมาได้มานอนแช่อ่างกันทุกคน ลืมมาวัดบอมอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีอ่างก็น่าจะไปซื้อมาไว้ก่อน
เออจริง
โธ่ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็เตรียม costume อะไรไว้ให้พร้อมนะทุกคน แล้วก็วันนี้เรามี ถ่ายรีวิวด้วยเป็นของ บอน เป็นผลิตภัณฑ์ล้างน้องชายนะเดี๋ยวเราถ่าย น่าจะถ่ายอันแรกเลยอืมสำหรับ การถ่ายงานในวันนี้ มีงานรีวิวด้วยแล้วก็ มีถ่ายคอนเทนต์ด้วยนะจ๊ะ โอเค เรามาดูที่ว่าเราจะใช้ underwear ไหนดีสำหรับถ่ายในครั้งนี้ เดี๋ยวเราจะลองเป็นตัวนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวไปถามนาจีว่าแบบตัวนี้ work ไหม นี่ ได้ไหมมัน so sexy มากเลยอะ เดี๋ยวไปถาม นาจีสิ ใส่ตัวนี้ดีไหมเขาอะ
ตัวไหน
เนี่ย
หมายถึงว่าใส่ไปไหน
ก็ใส่ถ่ายงานอันเนี้ย ตัวเนี้ย
ก็ใส่
อืมได้ปะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเราลองตัวนี้ จากแบรนด์นี้ อุ้ยสวยอ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบลูกไม้ สวยเนาะ ตัวนี้สวยอ่ะ
อืม
แต่ว่ามัน มันธรรมดาไปไหมหรือว่ามันไม่เข้า
มันก็ธรรมดามันมันเป็นลูกไม้เลยใช่ใช่
เนาะ เอาไว้เป็นคอนเทนต์อื่นดีกว่าเนาะ ลูกไม้
แล้วเสื้อนะเสื้ออะไร
โอ้ย คุณพ่อบ้านทำไมเสียวขนาดนี้คะเนี่ย นี่เป็นการเตรียมชุดนะฮะนี่ก็รีดชุดสำหรับใส่คอนเทนต์เอาไว้รอ เตารีดอันนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
อืม
มันเรียบไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ใช่ไม่ค่อยเท่าไหร่ ปัญหาถึงไม่ work เลยตัวเองว่าซื้อเตารีดยื่นคืนให้เขาแล้ว
<laughs> ถ้าซื้อเตารีดนั้นต้องซื้อขาตั้งพร้อม
ใช่ต้องซื้อ โต๊ะที
อืม คือดีอ่ะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นกางเกงที่เราจะใส่ลงแช่น้ำกันนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวจะลองให้ดู เดี๋ยวรอนาจิรีดผ้าเสร็จก่อน
เกงในประมาณแปดล้านตัว
อ่าเดี๋ยว ลองใส่กันเอาสีไหน ถอดเลย ไม่ชอบ
อือฮึ อ่าแล้วอันนี้คือ
ไหน
อ๋อชุดที่จะใส่กลับ
อืม
อ่าฮะ
นี่นะทุกคน ก็น่าจะเคาะเป็นอันนี้แหละ เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องถอดออกอยู่ดี
ก็ใช่
เออ
ก็จริงเดี๋ยวก็ต้องถอดออกอยู่ดี
นะจ๊ะนะจ๊ะ
จะไปใส่อะไรเยอะแยะสุดท้ายก็ต้อง
อืม
ก็ต้องถอด
สีขาวนี่มันก็ใส่สวยอยู่นะ
อือฮึ
อืม ไป
ไปไหน
ต่อไปเราก็จะต้องบำรุงผิวหน้าอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ พี่เจียว เซรั่มแบบใด
เซรั่มแบบ
เซรั่มแบบที่ยายป้อมเคยใช้
ฉาก
<laughs> ทำอะไร
ฉากเสงเว้ย ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะฮะ
ใช่แล้วตอนแรกว่าจะไปเล่นน้ำ
ดูท่าน่าจะแป๊บเดียว
ก็คือข้างนอกกุนะตอนนี้
อืม อ่าตอนนี้ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อย
แต่
แต่ว่า
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่อุบิเหตุนิดนึงฮะ
ลืมเอาเน็กไทที่เป็นชุดมาทุกคน
เพราะว่า ชุดน่ะมันคือแบบนี้แล้วเมื่อกี้กำลังจะแบบเปลี่ยนชุดแล้วฮะ
เออ
ป๊อปเออเกป๊อปปี้กำลังแต่งหน้าอยู่แล้วก็บอกไปเปลี่ยนชุดรอเลยก็เลยมาเปลี่ยนชุดพอเปลี่ยนชุดแล้วติดติดเอ๊ะมันต้องมีไทนี่หว่า พอ
ก็เลยนึกได้เลยว่า
ก็เลยถามว่าเอาตัวเองได้เอาไทมาหรือเปล่าสรุปอยู่บ้าน
ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปบ้านนะคะ
เออ
พอดีแหละ เอาชุดนอนกลับมาด้วย เพราะว่าน่าจะได้นอนแหละคืนนี้
ไม่ต้องใส่เพราะว่าก็ไม่ได้ใส่อะไรอยู่แล้วมั้ง
โอเค วิวตรงนี้มันดีมากเลยทุกคน ห้องน้ำแบบมัน มันไม่มีอะไรกั้นเลยนะ ไม่มีแบบว่าม่านเมินเลยอะ คือแบบ คือเจีย เรียบร้อยสำหรับ costume วันนี้
นะครับ
feel แบบ คือเพิ่งแบบ landing มาเลย
landing มาจากไหนสนามบินหนองงูเห่า
มา ใช่
<laughs> สนามบินไหน อือหือครับ เพิ่งเสร็จฮะเพิ่งเสร็จเพิ่งเคลียร์ชุดกันเสร็จแล้วก็ อะไรนะ
กำลังจะเริ่มถ่ายแล้ว
ใช่เพราะว่าเซตไฟเซตอะไรแล้ว
ถูกต้องก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูก่อนนะจะได้แบบว่าไปแบบ
นะครับ
เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องแบบปลดเปลื้องออกไง
อุ้ยใช่คำว่าปลดเปลื้องอาจจะไม่ปลดเปลื้องทั้งหมด
ถูก เพราะว่าแบบคาชุดมันก็สวย เออเป็นอย่างนั้น
เอออ่ะ โอเคฮะทุกคนงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายงานเป๊บหนึ่งนะครับขอเวลาสักชั่วโมงครึ่งประมาณ
ฮ่า
นะฮะผมโอเคบ๊ายบุยเดี๋ยวมาเจอกันหลังจบงานนะครับ
อ่าตอนนี้เราก็ เสร็จผลงานไปที่เรียบร้อย
หิว
สุดๆ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน นะจ๊ะ เติมพลังนิดนึง เพราะว่าแบบ กินเวลาไป หลายเป็นชั่วโมงกว่า เกือบสองชั่วโมง สุดๆไปเลย
ไม่ได้เกือบสองชั่วโมง
อืม ก็นี่มันสองทุ่มครึ่งจะครึ่งแล้วอะ ไปครับแต่งตัว
ไป
มาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านแล้ว แต่ว่าลืมเอากล้องมานะ ก็เลยใช้กล้องมือถือเอา อาจจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
มีนาทีอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวมาดูกัน กับข้าวน่าอีทมากหิวมาก
กับข้าวเยอะมาก
อันนี้คือ
หมูมะนาว
หมูมะนาว หอยแครงลวกแล้วนี
หอยแครง หมูย่างแบบคอหมูย่างแบบฉ่ำๆอ่ะ
่ คอหมูย่างแบบละลายในปากมากทุกคน
แล้วก็ข้าวผัดหมูอีกหนึ่งนะคะและยำถั่วพลู
ข้าวผัดแล้วก็นี่คือยำถั่วพลู
ตัวเองเอามาไว้ตรงกลาง
ซึ่งยำถั่วพลูอันนี้อร่อยมาก ก็มีนี่ค่ะบีลักกี้น้ำแดงเพิ่งมา
หมด
โอ้ยเต็มโต๊ะเลยค่ะ
แกดูหมูย่างแกดูหมูย่าง
ให้สมกับการหิววันนี้
แกดูหมูย่างดิ
งาม อร่อย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ใครผ่านไปผ่านมามาทานได้นะคะ ร้านมะเดี่ยวจิ้มจุ่ม search ไปเลยในโคราชมีร้านเดียว กับข้าวอร่อยมาก เขาเป็นร้านจิ้มจุ่มแล้วมีกับข้าวด้วยนะคะทุกคน คือแบบ อร่อย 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 ไม่ได้หิวนะ หิวหิวแหละ
หิวอ่ะ
แต่ว่าไม่ได้อร่อยเพราะหิว แต่คือร้านเนี้ยคืออร่อยจริง อืม
อร่อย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 
ไม่ผิดไม่ผิดหวังแน่นอน ยำถั่วพูก็คือแบบอร่อยมากทุกคน เนี่ย เขากินกับข้าวสวย เอ้ย ข้าวผัดด้วย
วันนี้กินข้าวนะ ปกติไม่กินข้าวนะจ๊ะแต่วันนี้ไม่ไหวแล้ว
อืม อร่อย อร่อยมาก นี่คอหมูย่าง มันดึงดึงมากทุกคนแล้วมันละลายในปากเลย เอาจริงๆยังไม่เคยกินแบบ คอหมูย่างที่ไหนอร่อยเท่าที่นี่เลย คือที่นี่ทำคอหมูย่างอร่อยมาก
ติดปีกขึ้นสวรรค์
โอ้ Jesus คือแบบ โอ้ my god มาก อร่อยสุดๆ
เธอดูดิ เธอดูดิ ลักกี้
บีลักกี้เหล้าแดง อ่าทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียมลงอ่าง คุณผู้ชายทำอะไรอยู่
บอกลาแฟนเพลง บอกลามิตรรักแฟนเพลง
ยัง
ไม่บอกลามิตรรักแฟนเพลงไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ฮะ
ไปเตรียมไปแช่น้ำกันดีกว่าครับ
ก็มาถอดให้ดี
อืม
ก็มาถอดให้
ก็มาดิ ก็มาดิครับ
ก็มาถอดให้ดีครับ
อืม ใช้น้ำแล้วน่ะ รู้สึกระบม อันนี้เรากำลังให้น้ำนวดเรา
น้ำนวดแบบไหน
<laughs> นี่ไงมือลองจับมันเอามือไปลองดูมันมีคลื่นน้ำแบบรูปวับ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 เลย <laughs>
<laughs> บ้า เป็นบ้า
แต่มันไม่ค่อยอุ่นนะ
มันปรับระดับน้ำอุ่น มันก็อุ่นแล้วแหละตัวเอง
นี่คืออุ่นสำหรับตัวเองแล้วเหรอ
เออมันก็มันก็อุ่นแล้วแหละน้ำอุณหภูมิปกติอยู่
เพราะอยากให้มันแบบอุ่นกว่านี้
มันปรับตรงไหน
มันต้องปล่อยน้ำออก
แล้ว
แล้วก็เป็นน้ำอุ่น น้ำเข้าหูแล้วเรียบร้อย มา มา สบายเกิน
อุ่นแล้วใช่ไหม
อืม
อุ่นใจ
เออได้ผ่อนคลายเบาๆอ่ะก็เป็นยังไงคะสำหรับผลงานในครั้งนี้
เหนื่อยครับ เหนื่อยมากๆถึงมากที่สุดฮะเพราะว่ามันหลายงาน
<laughs> ใช่
เออมันหลายงานเลย
มีงานรีวิวบอลมีงาน
ถ่าย vlog ถ่ายกล่องจุ่มแล้วก็ โอ แอล เอฟ ได้ สองงานใช่ฮะมันก็เลย
สองผลงาน ในวันเดียว
ถูกฮะมันก็เลยมารุมมาตุ้มมากเวอร์รู้สึก
นะ
ใช้พลังเยอะฮะใช้พลังเยอะมาก
แต่ก็นั่นแหละเนาะ ฝากทุกคนแบบว่าติดตาม
ๆฝากเป็นกำลังใจ
ทุกช่องทางและเป็นกำลังใจใช่เพราะว่า
ฝากเป็นกำลังใจ
ทุกผลงานก็เราก็ตั้งใจทำให้คนดูนี่แหละเนาะเออ
นะฮะนี่ไงถึงพามาดูแบบเบื้องหลังนู่นนี่นั่นว่า
ใช่ว่าแต่จะทำแต่ละได้แต่ละอย่างคือแบบเหนื่อยนะคะทุกคนไม่ใช่แบบว่า
เราทำอะไรกันบ้าง ใช่ เออ สักสักแต่ทำ
เอออะไรอย่างนี้แล้วมันก็แบบว่ามีต้นทุนทุกอย่างใช่
ฟิลนั้น อือฮึอือฮึ อือฮึ
ที่แน่ๆก็คือมีแรงอ่ะหนึ่งและเงินเวลา
ใช่ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ดูผลงานดีๆจากเราสองคนเนาะเออยังไงก็ รักกันไปนานๆนะจ๊ะแล้วก็ฝากติดตามกันตลอดไปด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องก็กดติดตามด้วยนะ
กดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกองแกงกองแกงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะเวลาเราลงคลิปใหม่เนาะ
ใช่แต่ถ้าอยากคุยกับเราบ่อยๆก็สามารถไปคุยได้เนาะใน
นั่นแหละ
TikTok Live
ใช่ไลฟ์ประจำอะไลฟ์บ่อยขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนยังไม่ไลฟ์บ่อยขนาดนี้ฮะแต่ช่วงนี้ไลฟ์บ่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
อืม <laughs> ก็นั่นแหละ
อ่าฮะนะหรือว่าถ้าใครจะ
อืม
สนับสนุนนะฮะผลงานด้านอื่นๆของเราก็ไป sub กันได้เลยนะครับผม
ใช่จะไปซับในออลฟอก็ได้
ใช
หรือว่าจะ
่
เอ่อ donate ใน
ในในในนี้ก็ได้ใช่ใช่ฮะใช่ฮะโอเค
คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ อืม นะจ๋า
อือฮึ
วันนี้ก็ลาไปแล้วเนาะอืมเพราะว่า
ขออนุญาตพักผ่อนนอนหลับใช
พักผ่อนถึงเวลานอนแล้วเพราะว่าเพลียแล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว
่ อือฮึ ใช่ฮะเพิ่งกินเสร็จเมื่อกี้ท่านก็มานอนแล้ว
อืม เริ่มตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายสอง
<laughs> ใบใช่ใช่ใช่
เออมาถึงบ่ายเอ้ย มาถึงเนี่ยบ่ายสองโมงครึ่งกว่าเกือบบ่ายสาม
อืม
อืมมาถึงโรงแรมมาเกือบบ่ายสามอ่ะแล้วก็แบบ ก็ยิงยาว
ลากยาวใช่ลากยาวเลยอือฮึ
อืม ก็นั่นแหละ
อ่ะโอเค
อืม โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
จุบจุบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อืม อื
อืม
ม